อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ไถแล้วนะครับ โอ้ดูมันเลียดู ดูมันเลียดู เงาะโอ้ดูมันเลีย ป่าก็รก หัวก็ดี รถไถเครื่องดับสตาร์ทไม่ติด ต้องทำ ต้องทำป่ารกแบบนั้นหัวดี ทำป่ารกๆ ทำไงอีติดล่ะรถไม่ติด
ไหนกระตุกครับ
ฮะ ไหนมาดูมือดูน่ะ ไหนดูมือดู เอาถ้ามือเป็นอย่างงี้ต้องจ่ายค่าแรงยังไงเนี่ย ฮะ
รู้นะครับ
ทำงานมือเดียวนี่ต้องทำ แล้วต้องจ่ายค่าแรงเท่าไหร่นี่ แล้ว แล้วแล้วไปซื้อถุงมือทำไมเขาขายให้ข้างเดียวล่ะ
ขาด ขาดหนึ่งก็เปิดไว้
โอ้ ไปซื้อร้านไหนถุงมือขายข้างเดียวนี่เฮ้อ โอ้ตายห่าเลยทีนี้ ไป <laughs> โอ้ไปซื้อถุงมือ เขาขายสองข้างก็ขอซื้อเขาข้างหนึ่ง เครื่องดับ สตาร์ทไม่ติด อ่าได้ละ อ่าโอเคไปไถต่อ